ในโลกที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยความเร่งรีบในปัจจุบัน หลายคนกำลังมองหาหนทางสู่ความสงบภายใน และอิสรภาพทางจิตวิญญาณ และบ่อยครั้งที่สายตาของเราหันไปหาครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต นั่นคือ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บูรพาจารย์แห่งพระป่า ผู้ได้รับยกย่องว่าเป็นดวงประทีปส่องทางให้แก่ศิษยานุศิษย์มากมาย ให้ก้าวพ้นจากห้วงทุกข์ ท่านคือผู้ที่อุทิศชีวิตเพื่อการภาวนาอย่างแท้จริงในป่าเขา แสวงหาความจริงอันสูงสุด และได้ค้นพบเคล็ดลับการฝึกกรรมฐานที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างสิ้นเชิง คำสอนและปฏิปทาของหลวงปู่มั่นยังคงเป็นมรดกอันล้ำค่าที่ส่งต่อมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเครื่องยืนยันว่าหนทางแห่งความหลุดพ้นนั้นมีอยู่จริง บทความนี้จะนำพาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกแห่งการภาวนาตามแนวทางของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พร้อมเผยเคล็ดลับที่ท่านได้เมตตาสั่งสอนและปฏิบัติ เพื่อให้ผู้แสวงหาทุกท่านได้นำไปปรับใช้ในการเดินทางสู่ความสงบและปัญญาอันบริสุทธิ์ คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะเปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลงภายใน หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บูรพาจารย์แห่งพระป่า และเคล็ดลับการฝึกกรรมฐานเพื่อความหลุดพ้น หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นพระมหาเถระสายวิปัสสนาธุระในประเทศไทย ท่านได้รับการยกย่องให้เป็นบูรพาจารย์ใหญ่แห่งพระกรรมฐาน และเป็นผู้ให้กำเนิดพระป่า ซึ่งเป็นแนวทางการปฏิบัติธรรมที่เน้นการออกธุดงค์บำเพ็ญเพียรในป่าเขา ปลีกวิเวกจากหมู่คณะ เพื่อความสงบสงัด และเร่งรัดความเพียรในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ปฏิปทาของหลวงปู่มั่นนั้นบริสุทธิ์หมดจด และคำสอนของท่านเปี่ยมด้วยปัญญาอันลึกซึ้งที่เกิดจากการปฏิบัติจริงทำให้ลูกศิษย์ของท่านมากมายสามารถบรรลุธรรมชั้นสูงได้ ท่านจึงเป็นแบบอย่างที่สำคัญยิ่งสำหรับผู้ที่มุ่งหวังในความหลุดพ้น สาระสำคัญและเคล็ดลับการฝึกกรรมฐานตามแนวทางหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นเน้นย้ำถึงความสำคัญของการภาวนาเพื่อฝึกฝนจิตใจให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา และการละวางกิเลสทั้งปวง ซึ่งมีหลักการและเคล็ดลับที่สำคัญดังนี้ ความตั้งใจจริงและศรัทธาอันแน่วแน่ หลวงปู่มั่นสอนเสมอว่า การฝึกกรรมฐานต้องอาศัยศรัทธาที่มั่นคงในพระรัตนตรัย และความตั้งใจจริงที่จะปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ไม่ใช่เพื่อหวังผลทางโลกหรืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ หากจิตไม่พร้อมด้วยความตั้งใจจริง ความเพียรก็จะไม่เกิดผล การเลือกสถานที่อันสงบสงัด เสนาสนะอันสมควร ท่านเน้นการปลีกวิเวกในป่าช้า ป่าเขา ธรรม หรือที่อันสงบ ปราศจากผู้คนพลุกพล่าน เพื่อให้จิตใจได้สงบและสะดวกแก่การภาวนา สำหรับผู้ที่อยู่ในเมือง อาจหาห้องที่เงียบสงบ ปิดอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด เพื่อสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการภาวนา ความเพียรพยายามอย่างไม่ย่อท้อ วิริยะ การภาวนาไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยความอดทน ภาคเพียรอย่างต่อเนื่อง ไม่ท้อถอยเมื่อเจออุปสรรค หรือความทุกข์ทางกายและใจ หลวงปู่มั่นมักสอนให้ลูกศิษย์ไม่กลัวความลำบาก ไม่กลัวอด ไม่กลัวตาย เพื่อให้จิตก้าวข้ามกิเลสและสังขาร การกำหนดลมหายใจ อานาปานสติ อานาปานสติเป็นกรรมฐานหลักที่หลวงปู่มั่นสอนและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ท่านสอนให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างละเอียด ตั้งแต่ลมหายใจหยาบไปจนถึงลมหายใจละเอียด เคล็ดลับ เริ่มต้นนั่งในท่าที่สบาย หลังตรง ไม่เกร็ง หลับตาเบาๆ หรือโทษสายตาลงต่ำ กำหนดรู้ลม ตั้งสติรับรู้ลมหายใจที่ปลายจมูก หรือริมฝีปากบน โดยไม่ต้องบังคับลมหายใจ ให้หายใจตามธรรมชาติ การจดจ่อ เมื่อจิตเริ่มฟุ้งซ่าน ให้ดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ ระลึกรู้ว่า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกไปเรื่อยๆ ประโยชน์ อานาปานสติช่วยให้จิตสงบ ตั้งมั่น เป็นฐานในการเจริญปัญญาต่อไป การพิจารณากายคตาสติและอสุภกรรมฐาน เพื่อถอนความกำหนัดยินดีในร่างกาย หลวงปู่มั่นสอนให้พิจารณาร่างกายเป็นของไม่งาม เป็นปฏิกูล มีการแตกดับ ไม่จีรังยั่งยืน เคล็ดลับ พิจารณาส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เป็นต้น ว่าเป็นของไม่งาม และคิดต่อไปถึงความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความเป็นซากศพที่เน่าเปื่อยผุพัง เพื่อให้เห็นความจริงของสังขาร การพิจารณาธรรมเพื่อเกิดปัญญาวิปัสสนา เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิแล้ว ให้เริ่มพิจารณาธรรมะต่างๆ เช่น ไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หรืออริยสัจสี่หรือขันธ์ห้า เคล็ดลับ อนิจจัง พิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ รวมถึงร่างกายและจิตใจ ไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทุกขัง พิจารณาว่าสิ่งทั้งปวงล้วนเป็นทุกข์ ไม่คงสภาพอยู่ได้ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ อนัตตา พิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ การใช้ปัญญาพิจารณาอย่างแยบคายจนเห็นแจ้งด้วยตนเอง ไม่ใช่เพียงการจำหลักธรรมมาท่องจำ ความไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวาง เป็นแก่นแท้ของการปฏิบัติธรรม เมื่อเห็นแจ้งในไตรลักษณ์แล้ว จิตก็จะคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการทอดทิ้งทุกสิ่ง แต่การเห็นตามความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง การพิจารณากิเลสและสังโยชน์ หลวงปู่มั่นสอนให้รู้เท่าทันกิเลสที่เกิดขึ้นในใจ เช่น โลภะ โทสะ โมหะ และสังโยชน์ คือเครื่องผูกสัตว์ไว้ในภพ เคล็ดลับ เมื่อกิเลสเกิดขึ้น ให้ใช้สติรู้ทัน ไม่คล้อยตาม ใช้ปัญญาพิจารณาว่ากิเลสเหล่านี้เป็นของชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนของเรา ข้อควรระวังในการฝึกกรรมฐาน ไม่ติดในฌานสมาบัติ หลวงปู่มั่นสอนว่า สมาธิเป็นเพียงบาทฐานเพื่อการเจริญปัญญา ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง การติดในความสุขจากสมาธิอาจเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรม ไม่คาดหวังผล การปฏิบัติควรทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่คาดหวังว่าจะได้เห็นอะไรพิเศษ หรือมีอิทธิฤทธิ์ หากคาดหวังจิตจะวุ่นวายไม่เป็นกลาง ความสม่ำเสมอ ควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะมากหรือน้อยในแต่ละวัน การทำเป็นประจำจะช่วยให้จิตคุ้นชินและก้าวหน้า การมีครูบาอาจารย์ หากเป็นไปได้ ควรมีครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณธรรมคอยชี้แนะ เพราะบางครั้งการปฏิบัติอาจเกิดอุปสรรคหรือความเข้าใจผิดได้ บทสรุป แนวทางการฝึกกรรมฐานของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นเส้นทางอันบริสุทธิ์ตรงสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ท่านเน้นย้ำถึงความเพียร ความอดทน ปัญญา และการปล่อยวาง ผู้ที่เดินตามรอยปฏิปทาของท่านด้วยความตั้งใจจริง ย่อมมีโอกาสที่จะเข้าถึงธรรมะอันลึกซึ้ง และพบกับความสงบสุขที่แท้จริงในชีวิต